เจ้าของไม่ไหวแล้วทำไมถึงกล้าพูดคำนี้ ก็คือคุณผู้ชมไม่ดราม่านะ อันนี้คือเรามาพูดเรื่องจริงกันเลยนะคะ เขาไม่ไหวแล้ว แปลงนี้จริงๆเขาขายอยู่เมื่อก่อน สามสิบห้า ล้านบาท ตอนนี้ลดลงมาเหลือ ยี่สิบแปด ล้าน ลดลงมา เจ็ด ล้าน ลดเยอะขนาดนี้มันต้องมีเหตุผลใช่ไหม ก็คือเขาเนี่ยเป็นหนี้ เป็นหนี้เยอะมากนะคะ ต้องหาเงินมาใช้หนี้เฉพาะจ่ายดอกรายวันเนี่ยวันละ สองหมื่น บาท ซึ่งมันหนักมากสำหรับคนคนหนึ่งนะคะ เขาก็เลยจะต้องรีบขายนะ ถึงแม้ว่าราคาของที่เขาขายเนี่ยมันลดลงมา แต่มันไม่ได้ทำให้ราคาหรือมูลค่าของที่แปลงเนี่ยลดลงเลยนะ ถ้าไม่สวยจริง ทำเลไม่ดีจริงนะ แล้วก็คือไม่มีสิ่งต่างๆเยอะขนาดนี้เนี่ย เขาไม่กล้าขาย สามสิบห้า ล้านถึง สี่สิบ ล้านนะคุณผู้ชม เขากล้าขายราคานี้ได้ แสดงว่ามันต้องมีอะไรใช่ไหม แปลงนี้เราเคยพามาชมไปแล้วหนึ่งรอบแบบละเอียดเลยนะคะ ขนาดเนี่ยเกือบเกือบยี่สิบไร่ อยู่ที่ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เฉพาะที่เห็นด้านหลังเนี่ยก็คือคุ้มแล้วนะ มีบ้านสามหลัง เป็นไม้สักทั้งหลังนะคะ แล้วก็มีเรือนเรือ นอกจากนั้นยังมีสิ่งปลูกสร้างที่สามารถต่อยอดได้เลย มีหินเนี่ย เฉพาะมูลค่าหินเนี่ยก็หลายแสนบาทแล้ว คุณผู้ชมหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเหตุผลจริงๆที่เขาเป็นหนี้เนี่ยคืออะไร อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิป เดี๋ยวฟิล์มจะไปแจ้งรายละเอียดในคลิป
เดี๋ยวฟิล์มจะพาไปชมภาพมุมสูงให้เห็นบริเวณโดยรอบของแปลงที่ดินแปลงนี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับในส่วนแรกนะจะเป็นอาคารปูนชั้นเดียวก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีไว้สำหรับให้ชาวบ้านมารวมตัวกันทอผ้าตรงจุดนี้นะคะ ซึ่งสามารถรีโนเวทเป็นห้องประชุมหรือห้องสัมมนาเนี่ยสามารถทำได้เพราะว่าสภาพค่อนข้างดี เดินระบบไฟไว้หมดแล้วฝ้าเนี่ยก็คือยังแข็งแรงอยู่นะคะอ่ะต่อไปนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของบ้านนะคะ ซึ่งจะมีบ้านทั้งหมดสามหลัง ถ้าเป็นในโซนทางด้านหลังเนี่ยก็คือจะมีบ้านที่มีห้องครัวแยก ห้องน้ำแยกนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของเรือนรับรองเนาะ แล้วก็จะมีเรือนเรือที่เขาเอาไว้จัดแสดงผ้าไทยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือจะมีนักท่องเที่ยวหรือคนที่สนใจเนี่ยสามารถขึ้นไปเลือกชมได้นะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของด้านหน้า ก็คือจะเป็นจุดจำหน่ายผ้าไทย ซึ่งในส่วนของบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นไม้สักทั้งหลังเลยนะคุณผู้ชมทางด้านในเนี่ยซึ่งสวยมากๆก่อนหน้านี้เนี่ยเฟมเคยพาเข้าไปชมด้านในแล้วนะคะอ่ะอันนี้จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้นะคะลายล้อมไปด้วยธรรมชาติเนาะมีวิวภูเขาลูกโตๆเลยภูเขาที่เห็นอยู่นี้ก็คือเขาวงพาดนะคะ ก็คือจะอยู่ตรง สวนป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่านะคะ เป็นสวนสาธารณะเนาะบรรยากาศดีๆแบบนี้เลย แปลงที่ดินของเรานะจะลงมาจากถนนลาดยางเส้น สามสองสี่ ประมาณ สี่ร้อย เมตร เส้นนั้นเนี่ยก็คือจะสามารถไปที่ตัวอำเภออู่ทองก็ได้ ห่างจากตัวอำเภออู่ทองเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด กิโล ห่างจากตัวเมืองสุพรรณประมาณ สี่สิบ โลนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาไปกาญจนบุรี ห่างจากตัวเมืองกาญเนี่ยประมาณ ห้าสิบ กิโล ห่างจากดอนเมืองประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเท่านั้นเอง อยู่ไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ เดี๋ยวไปชมภาพพื้นดินกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงสวยๆ สวยๆ จริงๆ แปลงนี้นะ นี่เลยอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ ก็คือสวนหินมอนนะ โอ้โห บ้านเลขที่เนี่ยเป็นมงคลมากเลย เลขที่หนึ่งหมู่สิบเอ็ดนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี แปลงที่พามาชมในวันนี้นะ ขนาด สิบเก้า ไร่ สาม งาน หนึ่ง ตารางวา ราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านบาท โฉนดคุดแดงนะคะ ด้านในจะเป็นยังไงคุณผู้ชมไปชมพร้อมกันเลยค่ะ อ่ะ ตอนนี้เข้ามาด้านในบ้านแล้วนะคะ จะเห็นว่าบริเวณรอบๆเนี่ยจะมีหินเนี่ย หินก็คือหินเป็นหินตกแต่งหินสวยงามนะคะ ที่เขาเอาไว้ตกแต่งในสวนเนาะ มีหินเนี่ยจำนวนมากเลยนะคะ คุณผู้ชมก็เฉพาะมูลค่าหินเนี่ยก็บอกเลยว่าหลายแสนบาท แต่ละก้อนเนี่ยบางก้อนเนี่ยราคาหลักหมื่นนะ แต่ก่อนหน้านี้ที่ฟิล์มเคยพามาชมแบบคลิปเนี่ยคลิปเต็มถ้าใครเคยดูนะ ก็ประมาณเกือบสี่สิบนาทีเลย ตอนนั้นที่เรามาเนี่ยก็จะเห็นว่าหินเนี่ยมันอาจจะแน่นตากว่านี้ อันนี้มันอาจจะดูบางๆไปแล้ว เพราะว่าเจ้าของเขาก็ก็คือไม่ไหวแล้วอะคุณผู้ชมต้องเอาไปขายบ้างบางส่วนเพื่อที่จะหาเงินมาใช้ดอกวันละ สองหมื่น บาทเนี่ยก็คือต้องเนี่ยมันก็เลยจะโล่งๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้นไม้ก่อนหน้านี้มันก็จะมีเยอะเนาะพวกไม้ล้อมนะไม้ดอกไม้ประดับอันนี้ก็คือไม้เนี่ยก็คือเขาจะเป็นไม้ที่เขาปลูกไว้ในสวนนะชอบอะไรก็เอามาปลูกที่มันมีดอกสวยๆนะคะ ก็คือจะเห็นว่ามันเยอะเต็มบริเวณเลย หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเขาถึงทำแบบรูปทรงที่มันเหมือนไม่ใช่บ้านธรรมดาใช่ไหมคุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมมันสงสัยป่ะไม่รู้แต่ฟิล์มสงสัยก็เลยไปหาคำตอบมา จริงๆแล้วนะที่เนี่ยเจ้าของเขาตั้งใจว่าจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ผ้าไทยก็คือเขาทำแล้วลงมือทำมานานแล้วนะคะ ก็ค่อยๆพัฒนาต่อยอดไปที่นี่นะก็คือจะเป็นที่ที่เขาชาวบ้านเนี่ยเขามารวมตัวกันมาทอผ้ากันแล้วก็ขาย มีจุดขายอยู่เนี่ยในในด้านในเนี่ยก็คือขายที่นี่เลยก็จะมีพ่อค้าคนกลางจากที่ต่างๆจากจังหวัดอื่นๆเนี่ยเขามารับเพราะว่าที่เนี่ยเคยเข้าไปดูแล้วนะฝีมือการทอผ้าของเขาเนี่ยดีสวยนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยสามารถจับต้องได้นะเขาก็เลยอ่ะค่อยๆพัฒนาที่นี่เพื่อที่จะให้เป็นแลนด์มาร์คจุดใหม่เนาะของอำเภออู่ทองเลยเพราะว่าแขกไปใครมามีนักท่องเที่ยวเนี่ยก็คือจะเปิดให้เข้ามาชมได้นะคะตอนแรกอ่ะจะทำเป็นสร้างเป็นอาคารเนี่ยอาคารปูนนะสามชั้นเนี่ยเพื่อที่จะทำเป็นศูนย์จัดแสดงผ้าไทยนะคุณผู้ชมจะอยู่ทางด้านนู้นเนาะแต่ทีนี้มาเจอโควิดวิกฤตโควิดเนี่ยโอ้โหสองรอบเจ้าของไม่ไหวนะคะแบกรับภาระไม่ไหวก็เลยเป็นหนี้เพราะว่าจะต้องนำเงินเนี่ยอย่างอย่างผ้าเนี่ยพอชาวบ้านเขาเอามาส่งใช่ไหมแล้วไม่มีคนมารับเนี่ยก็คือผ้าก็ต้องสต็อกค้างสต็อกอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องเอาเงินส่วนตัวเขาเนี่ยจ่ายให้กับชาวบ้านไปก่อนนะมันก็คือคือก็ค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นแต่ว่ารายได้เนี่ยมันไม่ balance กันเพราะฉะนั้นเป็นสาเหตุที่เขาเป็นหนี้เยอะจนถึงจะต้องขายที่ดินแปลงนี้นะคะอ่ะคุณผู้ชมนี่ด้านหลังนี้นะที่เห็นอยู่นี้เนี่ยจะเป็นบ้านสามหลังเป็นหลังนี้จะเป็นด้านในเนี่ยจะเป็นไม้สักทั้งหลังเลยสวยมากๆฟิล์มเคยพาเข้าไปชมแล้วเนาะแล้วก็ทางด้านนี้เนี่ยจะเป็นเรือนเรือนะทางด้านหลังก็จะมีบ้านพักอีกหลังหนึ่งนี่เฉพาะบ้านหลังนั้นน่ะที่เป็นไม้สักคุณผู้ชมก็คุ้มแล้วข้างในเนี่ยโหเนียบเนียบมากเลยถามเจ้าของว่าทำไมถึงไม่โชว์แบบโชว์ตัวไม้อยู่ข้างนอกเขาจะได้รู้ว่าเป็นไม้สักเขาบอกว่าของสวยๆงามๆมาอยากเก็บไว้ดูคนเดียวอยากเก็บไว้ดูด้านในนะคะโอ้ก็โอเคเป็นความคิดที่ดีเนาะอ่ะนี่มาทางด้านนี้นะคะก็เนี่ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมบริเวณรอบๆทางเดินเนี่ยเขาก็โรยหินคลุกไว้หมดแล้วนะมันเหมาะสำหรับที่จะทำหลายๆอย่างคุณผู้ชมถ้าเกิดทำเป็นศูนย์อาหารเป็นร้านอาหารก็ได้ทำเลมันมาแล้วทำเลมันพร้อมแล้วนะคะนี่มองบริบริเวณโดยรอบนะคะอันนี้ก็คือที่แจ้งไปว่าจะทำเป็นศูนย์จัดแสดงผ้าไทยเขาทำโครงไว้แล้วแน่นมากคือทำไว้แข็งแรงเลยปูพื้นฐานไว้ดีเลยคุณผู้ชมสามารถต่อยอดได้เลยอันนี้จะทำตอนแรกจะทำเป็นอาคารสามชั้นนะคะก็เลยจะต้องลงฐานให้มันแข็งแรงนิดนึงเนาะฝั่งทางด้านนี้นี่อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะก็คือเรือนเรืออันเนี้ยเรือจริงๆนะเรือทั้งลำเลยนะคะเขาก็เอามาทำด้านบนนั้นก็คืออ่ามีจัดโชว์ผ้าไทยอยู่เมื่อก่อนนะคะสามารถขึ้นไปชมได้ก็คือจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาขึ้นไปชมเนาะก็ต่อระเบียงยาวลงมาเนี่ยด้านล่างเขาก็จะทำเป็นฐานนะคะนี่แน่นหนาเลยเนาะ เหตุผลที่ทำไมหลายๆคนแบบสงสัยว่าทำไมเขาถึงเอาเรือมาทำเป็นเป็นบ้านก็คือเมื่อก่อนน่ะเขาครอบครัวเนี้ยเขาก็ค้าขายนะคะค้าขายทางเรือเขาก็เลยมีความเชื่อว่าการที่นำเรือเนี่ยมามามาสร้างเป็นบ้านเนี่ยก็คือจะเน้นเรื่องให้ค้าขายดีๆเน้นความมั่งคั่งมั่งมีอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ทำออกมาแล้วเนี่ยก็คือสวยงามเนาะด้านในเนี่ยด้านนอกว่าสวยแล้วนะด้านในเนี่ยสวยเลยนะส่วนทางด้านหลังนู้นจะเป็นบ้านพักนะคะบ้านพักหลังเหมือนเป็นเรือนรับรองสำหรับรับแขกนะคะคุณผู้ชมก็คือจะได้บ้านไปสามหลังเนาะด้านหลังนู้นก็มีห้องครัวห้องครัวแยกไปอีกนะคะมีห้องน้ำนะทำห้องน้ำไว้ด้านนอกแล้ว นี่อันเนี้ยมาถึง จุดบริเวณนี้โอ้โหอันนี้ก็คือจะเป็นลานกว้างๆเลยตอนแรกอ่ะเขาจะทำเป็นลานกลางเต็นท์เพราะว่าอะไรนี่ถ้าเป็นหน้าหนาวนะ นั่งอยู่มุมนี้มองไปจะเห็นวิวเขาอันนั้นก็คือเขาวงพาดนะคะเห็นวิวเขาชัดเจนเลยหน้าหนาวแถบเนี้ยแถวเนี้ยภูเขาเยอะต้นไม้เยอะใช่ไหมบรรยากาศดีมากๆเลยก็คือเป็นไอเดียที่ดีนะคะที่เจ้าของเขาคิดไว้จะทำเป็นลานกลางเต็นท์นะเขาก็เลยเอาเอาอะไรเนี่ยมาตั้งไว้ รอบๆเนาะ เหมาะนะคุณผู้ชมนอกจากตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม อันเนี้ยมันมีบึงเป็นบึงบัวโอ้โหนี่ดอกบัวกำลังออกดอกสวยบรรยากาศดีนะคะแล้วเขาก็จะมีซุ้มเนี่ยอยู่รอบๆบึงนะคะจริงๆอ่ะไอ้ซุ้มเนี้ยตอนแรกฟิล์มก็เข้าใจว่าเขาจะทำเป็นซุ้มแบบเหมือนร้านอาหารริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะไม่ใช่นะอันเนี้ยคือเป็นซุ้มที่เขา อ่าแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มเนี่ยเขาเอามาให้ชาวบ้านทอผ้ากันบรรยากาศริมน้ำเย็นๆสบายนะคะแต่คุณผู้ชมก็สามารถต่อยอดทำอะไรได้เยอะมากๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารริมน้ำบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นคาเฟ่นะหรือใครที่อยากจะทำเป็นบ้านพักเอาไว้พักผ่อนครอบครัวใหญ่ๆนะคะอยากอยู่แบบเงียบๆเนาะก็คือตอบโจทย์เลยหรือใครที่อยากจะสานต่อเจตนารมณ์ของเจ้าของคนเดิมนะคะที่เขาอยากจะให้ที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้ผ้าไทยหรือที่จัดแสดงผ้าไทยนะคะก็สามารถทำได้เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนเนาะช่วยเหลือชาวบ้านละแวกนี้ด้วยนะคะก็อยากจะฝากคุณผู้ชมไว้นะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแปลงนี้นะอยู่ที่ตำบลจระเข้สามพันอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีขนาดสิบเก้าไร่หนึ่งงานสามตารางวาราคาอยู่ที่ยี่สิบแปดล้านบาทราคาสามารถคุยกันได้อีกถ้าสนใจจริงๆอยากจะให้เข้ามาชมแล้วก็มาคุยราคากับเจ้าของได้ ก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมมีคนเนี่ยเข้ามาให้ความหวังของอาเยอะมากๆเลยทั้งหน่วยงานรัฐ หน่วยงานเอกชนนะคะว่าถ้าเกิดได้เงินมาสักก้อนหนึ่งเนี่ยเขาจะมาทำโครงการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือให้ความหวังเจ้าของเขาก็รอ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 นานมากนะซึ่งเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นสงสารเขาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้คนที่สนใจจริงๆนะเข้ามาชมแล้วก็มาคุยราคากันได้นะคะโอเคถ้าใครสนใจนะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ หรือจะลองนัดเข้ามาชมก่อนก็ได้นะคะฝากไว้ด้วยกับแปลงสวยๆแปลงนี้นะคะสวัสดีค่ะ